ครับ สวัสดีครับ คุณพรพิมลกับจิรชาตาครับ
ค่ะอาจารย์ขาในในช่วงเวลานี้ค่ะก็จะเห็นว่าทางกัมพูชานั้นละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของไทยทั้งทั้งที่ผู้นำของไทยได้ไปประกาศที่มาเลเซีย ตรงนี้จะถูกมองว่าเป็นจุดที่เกิดความไม่เชื่อมั่นต่อท่าทีของรัฐบาลไทยในการที่ไปเดินหน้าในลักษณะนั้นหรือไม่คะ
ใช่ครับ เพราะว่าการที่ได้มีข้อตกลงอย่างชัดเจนว่าให้หยุดยิงคืนวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย หลังจากนั้นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งวันเนี่ย ยังมีการยิงปืนขนาดเล็กออกมาจากฝั่งกัมพูชา ตรงนี้เนี่ยมันต้องการที่จะทำให้เห็นว่าสิ่งที่ได้ไปพูดคุยกันที่มาเลเซียครับ อาจจะไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เพียงพอ แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับ สิ่งที่กัมพูชาทำเนี่ย คนที่จะเสียภาพหลักมากสุดเนี่ยสำหรับผมเองแล้วไม่ใช่กัมพูชานะ
อืม
เพราะว่ากัมพูชาถือเป็นประเทศเล็กนะครับ ไทยเป็นประเทศใหญ่ แต่มันกำลังส่งสัญญาณว่าตัวที่เขาได้มาก่อกวนเราเนี่ย แล้วเราเนี่ยสามารถที่จะรับมือเชิงภาพลักษณ์ได้ขนาดไหนอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยจึงต้องระมัดระวังในเรื่องของภาพลักษณ์ตรงนี้
ค่ะ อืม
ซึ่งจากการที่สังเกตดูครับ เมื่อวานนี้นะครับ ท่านพิธีกรแล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านครับ เราจะสังเกตว่า ปัจจุบันเนี้ยสื่อออนไลน์เร็วกว่าสื่อทางการ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่เกิดขึ้นมาระยะหนึ่งละ ตั้งแต่สมัยเมื่อประมาณเดือนที่แล้วที่ นายกอุ๊งอิ๊งของเรานะครับ ได้โทรศัพท์ไปหา
อืม
ตัวของคุณเซน และมีการปล่อยคลิปเสียงมา
ค่ะ
ปรากฏว่าทางเราก็ตอบโต้ช้ามากนะครับ
อืม
มันเลยทำให้ประเด็นกระแสมันบานปลายมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย อย่างเมื่อวานที่กัมพูชามีการยิงเข้ามาเป็นระยะระยะเนี่ย ตามหลักแล้วนะครับ
ค่ะ
ทางการไทยเนี่ยควรที่จะรีบแถลงทันที ซึ่งผมเข้าใจเพราะว่า
ค่ะ
มันกลางคืนเขาอาจจะพักผ่อนอะไรก็ว่าไป
อืม
แต่เราต้องคิดก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานะกึ่งสงคราม แม้ไม่ได้ประกาศสงครามก็ตาม
ค่ะ
ซึ่งความเร่งด่วนมันเกิดขึ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะมันมีโอกาสเกิดอะไรขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นทางศูนย์สื่อสารรัฐบาลเนี่ยต้องตั้งสติไว้ก่อนว่าต้องเตรียมตัวให้พร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้จะเป็นตีสี่ตีห้านะครับ เราผมคิดว่าต้องมีการจัดโครงสร้างภายในกันใหม่หรือเปล่า
ค่ะ
เพราะเมื่อวานนี้หลังจากที่มีข่าวออกมาตามเพจที่มันเร็วมากทางออนไลน์เนี่ยนะ
ค่ะ
มันประมาณตั้งแต่สามทุ่มถึงห้าทุ่มปรากฏว่ากว่าที่ทางศูนย์ที่เป็นทางการรัฐบาลจะให้ข่าวมาเนี่ยมันช้าไปเกือบ สองสาม ชั่วโมง สองสาม
ค่ะ
ชั่วโมงเนี่ยในทางของกระแสโซเชียลนี่ผู้คนตกใจกันหมดแล้วนะครับ
ช้ามากนะอาจารย์ ค่ะ
ช้ามากแล้วก็ตกใจกันมาก แม้ว่าเมื่อวานผมฟัง คำสัมภาษณ์ของท่านโฆษกนะครับ
ค่ะ
ที่พูดตอนประมาณสักห้าทุ่มครึ่งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเอ่อท่านท่านก็บอกว่าก็ทำงานอยู่ที่นี่แหละตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
เรื่องความขยันเนี่ยผมไม่ได้ติดใจเพราะว่าพอมันจัดตั้งโครงสร้างศูนย์มันก็ต้องมีการประจำการแต่เรื่องการตอบสถานการณ์อย่างรวดเร็วในการสื่อสารกับประชาชนเนี่ยอันนี้สำคัญกว่าเพราะอย่าลืมว่าประชาชนเนี่ยเขาเพิ่งได้รับความดีใจครับว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการประกาศหยุดยิงเขาก็รู้สึกผ่อนคลายทีนี้พอผ่อนคลายเสร็จปุ๊บมันเกิดเหตุการณ์เล็กน้อยๆที่มีปืนเข้ามาแล้วทีนี้พอมันโพสต์ลงโซเชียลคนก็ตกใจนึกว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่จึงทำให้ข่าวลือเรื่องของโดรนสามสิบลำมันลอยล่องอยู่ในการข่าวของออนไลน์ตั้งสองชั่วโมงอะครับคนก็ตกใจกันหมดตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องตัดไฟแต่ต้นลมสิบห้านาทีแรกคืออย่างน้อยเนี่ยนะสำหรับผมเองนะแม้จะไม่แถลงการเป็นทางการจากศูนย์เพราะว่าต้องรอข้อมูลอย่างชัดเจนแต่อย่างน้อยคนรับผิดชอบในบรรดาทีมโฆษกเนี่ยควรจะโพสต์เฟซส่วนตัวก่อนไหมว่าอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อลดกระแสหรือตัดทอนกระแสเชิงลบไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ผมถึงมองว่าณวินาทีนี้นะครับการจัดการการสื่อสารของรัฐบาลโดยศูนย์ตรงกลางเนี่ยจำเป็นที่จะต้องตั้งสถานะว่าอยู่ในภาวะสงครามเพื่อจะได้ตื่นตัวตลอดเวลาแล้วเซตอยู่สองอย่างคือคำแถลงทางการกับคำแถลงส่วนบุคคลแต่บุคคลคนนั้นเนี่ยเป็นบุคคลที่มีชื่ออย่างเป็นทางการในศูนย์นี้อย่างน้อยมันลดกระแสช่วงแรกได้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อาจารย์มันเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยยิ่งขยับช้า ยิ่งแถลง ยิ่ง confirm ช้า มันยิ่งสะเทือนต่อความเชื่อมั่น ทั้งต่อรัฐบาลไปจนถึงตอนนี้มันอาจจะไปถึงทีมโฆษกของทางกองทัพแล้วก็ได้หรือเปล่าคะอาจารย์
คือผมขอแยกเป็นสองส่วนนะครับทางกองทัพเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลก็ผมว่าเร็วนะประมาณชั่วโมงกว่าเพราะว่าเขาต้องเช็คจากพื้นที่อะเนาะมันสู้รบกันอยู่แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือว่าเนื่องจากว่าคนที่ไปเจรจาครับมันเป็นทีมไทยแลนด์ซึ่งเป็นระดับนักการเมืองรัฐมนตรีรักษาการนายกเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่ามีอำนาจสูงสุดในการที่จะสื่อสารไงเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกองทัพเนี่ยแม้เขาสื่อสารออกมามันก็เป็นการช่วยแต่ว่าภารกิจหลักต้องยอมรับว่าอยู่ที่ศูนย์บัญชาการสถานการณ์อันนี้แหละที่สำคัญกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามันสื่อสารช้าไหมช้าแล้วเป็นความผิดกองทัพไหมสำหรับกองทัพเนี่ยผมคิดว่าเขาปฏิบัติงานหน้างานแต่คนที่ไม่ได้ปฏิบัติงานหน้างานแล้วต้องเฝ้าสู่บัญชาการเนี่ยมันมีอยู่ไงอยู่ที่ตรงกลางซึ่งมันจะต้องทำให้เกิดการเชื่อมโยงของข้อมูลระดับพื้นที่กับระดับส่วนส่วนกลางของรัฐบาลเนี่ยอย่างทันท่วงทีอย่างน้อยอ่ะมันก็ไม่ควรเกินสิบห้านาทีถูกไหมครับเพราะว่าโลกโซเชียลมันไปไว
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าโลกโซเชียลมันไปไวเกินครึ่งชั่วโมงนะมันจะเอากระแสไม่อยู่
อืม
เพราะนั้นผมว่าจะต้องเข้าใจจุดนี้แล้วรีบตัดตอนการสื่อสารอย่างน้อยมาลดทอนความรุนแรงทางการรับรู้ของประชาชนก่อนเนี่ยในช่วงเวลาที่ไม่ไม่น่าจะเกิน
ค่ะ
สิบห้านาที
อืม
เพราะนั้นถือว่าความรับผิดชอบหลักก็ต้องอยู่กับที่การบัญชาการที่ศูนย์กลางของรัฐบาลอยู่ดีครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เท่า เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่รัฐบาลน่าจะต้องทำที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการปรับการ เอ่อ แถลงให้ ให้รวดเร็วทันท่วงที แต่ทีนี้ค่ะอาจารย์ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้ก็คือประชาชนก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยเชื่อมั่นรัฐบาลทั้งจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้า กระทั่งไปเจรจาหยุดยิงกันแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาว่าไปตกลงอะไรกันข้างหลังมาก่อนหรือเปล่า อันนี้เนี่ยจะ จะแก้ภาพลักษณ์ได้ยังไงบ้างอาจารย์ที่ทำให้คนเชื่อมั่นมากขึ้น
ครับ
ในห้วงที่อาจจะมองว่าวิกฤตศรัทธารัฐบาลอยู่นะคะ
ครับตอนนี้มันเหมือนวัวหายล้อมคอกนะครับคือพอเกิดสถานการณ์แล้วก็ต้องมาตามแก้ให้แต่ต้องแก้แหละถ้าไม่แก้มันก็ยิ่งทำให้ความเป็นเอกภาพในความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อการจัดการสถานการณ์ของรัฐบาลกลางเนี่ยจะมีปัญหาและมันจะไม่เป็นผลดีต่อการรวมพลังในการรบผมผมนำเสนออย่างนี้นะครับคือจนถึงวันนี้ผมก็ตามข่าวมาตลอดสองวันนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่มีการไปประชุมที่มาเลเซียจนถึงวินาทีที่สัมภาษณ์ด้วยกันเนี่ยผมยังไม่เห็นโครงสร้างทางการของรัฐบาลเลยดังต่อไปนี้นั่นหนึ่ง
อืม
ผมไม่เห็นรัฐบาลนะครับเชิญผู้นำเหล่าทัพนะครับมาร่วมประชุมหารือแล้วนั่งแถลงด้วยกัน
อืม
โดยมีกองทัพอยู่สี่กองทัพรวมตำรวจด้วยเนาะเพราะมีตำรวจตระเวนชายแดนอยู่ภายใต้สำนักงานตำรวจแห่งชาติและตัวของผู้นำรัฐบาลคือรักษาการนายกผมว่าควรจะมีภาพห้าคนนี้นะมานั่งแถลงเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นเชื่อมั่นอะไรเพราะว่าประชาชนจะได้รู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลกับกองทัพเป็นเนื้อเดียวกันการที่คุณทำพูดว่ารัฐบาลกองทัพเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
เอ่อมันก็มันก็พูดได้ถูกต้องแล้วแหละแต่คนไม่เห็นภาพคนปัจจุบันมันต้องเห็นภาพครับผมว่าภาพนี้ไม่เกิดเอ๊ะยังไม่เห็นสักทีนะนี่เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองถ้าบอกว่าทำไม่ได้เพราะว่ากองทัพอยู่ในภาวะสู้รบผมคิดว่าวันนี้ไม่ได้อยู่ในภาวะสู้รบอย่างหนักแล้วนะเป็นแค่รักษาดินแดนเพราะนั้นผู้นำทหารระดับสูงอย่างผบ.เหล่าทัพเนี่ยน่าจะเน้นมิติในการมาประชุมกับทางรัฐบาลได้
ค่ะ อืมๆ ค่ะ
เพียงแต่ว่ารัฐบาลต้องริเริ่มครับอยู่ดีจะไปให้ผบ.เหล่าทัพเดินมาหามันก็ใช่ที่ภาพมันไม่ดี
ค่ะ อืม
รัฐบาลต้องริเริ่มเรื่องนี้นี่ข้อที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ประเด็นประเด็นที่สองนะครับที่ผมคิดว่าที่ยังไม่ได้เห็นก็ยังยังไม่เห็นทำคือว่า
ค่ะ
เราเนี่ยเรารบภาคสนามสำเร็จถูกไหมครับแต่ว่าภาค
ค่ะ
Air War ที่เป็นเอ่ออินเทอร์เน็ต Air War อะไรประมาณนี้
อืม
ในเรื่องของดิจิทัลทางโซเชียลอ่ะเรายังต้องรบต่อนะแล้วที่สำคัญแม้เราจะแก้ไขสถานการณ์ได้ดีขึ้นกัมพูชาเขาไม่เห็นสนใจอะไรเลยเขาปล่อยข้อมูลเท็จมาตลอดเวลา
ค่ะ อา ค่ะ
เราตามแก้ผมว่าวินาทีนี้เราต้องให้ความสำคัญกับ
ค่ะ ค่ะ
Air War ได้แล้วครับก็คือ
ค่ะ
มาลบทางดิจิทัลทางออนไลน์แล้วก็ถามแล้วความเป็นจริงนะเราต้องเหนือกว่าเขาด้วยเพราะว่าหลักการเข้าถึงประชาชนที่เข้าถึงเทคโนโลยีของเราเนี่ยทุกแพลตฟอร์มมันเกิน
อืม ค่ะ
แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หมดแล้วครับเราจะต้องใส่ใจเรื่องนี้แต่ผมยังไม่เห็นภาพรัฐบาลสั่งการอย่างเป็นจริงเป็นจัง
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
หรือเรียกประชุมกระทรวงดิจิทัลหรือจุดๆๆที่ทำหน้าที่ในการลบทาง
ค่ะ
Airwall ตรงนี้มันจะสร้างความมั่นใจให้ประชาชนเป็นการสื่อสารจากภาพที่เห็นจริง
ค่ะ
อย่างน้อยมันมีอีกหลายประการนะแต่สองภาพนี้เขาเห็นก่อนได้ไหม
ค่ะ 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 ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์เวลาเราค่อนข้างจำกัดจริงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เชษฐาทรัพย์เย็นนะคะ ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคะ ท่าทีที่มีต่อเรื่องของการรับสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยที่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความล่าช้าในการที่จะชี้แจงแถลงไขเกี่ยวกับข่าวในช่วงสถานการณ์ที่ยังคงมีความตึงเครียดตามแนวชายแดน